3 2 1
ครับแป้งวันนี้ผมมาสอนเทคนิคหนึ่งนะครับ เป็นเทคนิคที่ถูกใช้ในยิมกันเยอะนะครับ แต่ว่าผมยังเห็นมีคนใช้แบบผิดๆอยู่นะครับ นั่นก็คือเทคนิคของ drop set นะครับ ก็คือว่าง่ายๆเป็นการเล่นด้วยน้ำหนักมากนะครับผม แล้วก็ต่อด้วยน้ำหนักที่น้อยลงนะครับผม แล้วก็ทำต่อเนื่องทันทีเลย ฉะนั้นผมจะเล่นให้ดูก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอธิบายว่าทำไมนะครับ ให้คุณเลือกน้ำหนักที่มากขึ้นมานะครับ น้ำหนักนี้คุณควรจะเล่นได้ประมาณสัก10ที แต่ว่าคุณจะเล่นสัก8ทีนะครับผม พูดผิด6ทีนะครับผม ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเล่นได้10คุณจะเล่นแค่6ปึ๊บ คุณต้อง concentrate เวลาที่ยกนะ เก็บสัก7นะครับผมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้คุณเลือกน้ำหนักที่เบากว่านะครับผม มาต่อได้ทันทีเลย จะตัดลงสักประมาณ10ปอนด์ก็ได้นะครับผม แล้วคุณก็ยกต่อเนื่อง อย่างน้อย12ที ไป แช่ ช่วย ปู จี จื จื นะครับสำคัญมากนะว่าใน drop set นะครับผมจะต้องเล่นให้เต็มช่วงนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือโฟกัสให้ขึ้นลงนิดนึง ขึ้นลงช้านิดนึงนะครับผมเพราะว่าเลือดจะได้เข้ากล้ามเนื้อเต็มที่แล้วก็กล้ามเนื้อจะได้ทำงาน จุดประสงค์ของ drop set เลยคือเอาเลือดเข้ากล้ามเนื้อนะครับด้วยจำนวนครั้งที่มันมากกว่าเซตปกติ เพราะว่าคุณทำ6บวก12นะครับผมแล้วบางทีก็จะมี drop เพิ่มอีก15นะครับผมจะทำให้ drop set เนี่ยมีกล้ามเนื้อมีเลือดเข้าไปมากกว่าปกตินะครับให้คุณเลือกใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ ถามว่าจะต้อง drop ถี่แค่ไหนหรือเยอะแค่ไหนนะครับผมขึ้นอยู่ขนาดกล้ามเนื้อถ้าขาเนี่ย4ได้อกเนี่ย3ได้แต่ถ้า biceps เนี่ยผมแนะนำก็คือ2นะครับก็คือเล่น1น้ำหนัก2น้ำหนักแล้วก็พอนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเล่นไปมากกว่านั้นมันจะไม่ดีมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีโอกาสเคล็ดหรือว่าบาดเจ็บได้เพราะว่าคือแรงหมดแล้วแต่มันเอากล้ามเนื้อมัดอื่นเข้ามาช่วยนะครับผมฉะนั้นวันนี้ผมมีที่มาฝากแค่นี้นะครับผมเอาไปใช้ถูกนะครับที่สำคัญก็คือว่าเล่นท่าแล้วคิดถึงกล้ามเนื้อให้ดีนะครับที่ผมเล่นเร็วหน่อยเพราะว่าอยากให้วิดีโอมันสั้นแล้วก็ยืนยันคำเดิมครับ FITWHEY เพราะเราไม่ใช่แค่คนขายเวย์ ไอ้ เช็คเสื้อวัดคัด